สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานอีกแล้วนะคะเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่จัดขึ้นมาพร้อมกับงานสีสันปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการแต่งานนี้คืองานเทศกาลดนตรีปู่เจ้าสมิงพรายนะคะจัดอยู่ที่ฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายนะคะริมแม่น้ำเลยนะคะใต้ทางด่วนนะคะหาไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆยังไงก็แวะมาเที่ยวกันได้นะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปเดินชมบรรยากาศภายในงานกันดีกว่านะคะทันทีที่เดินเข้ามางานเราก็จะพบกับแสงสีเสียงสุดตระการตาซุ้มไฟสวยๆ ตกแต่งทั่วทั้งบริเวณราวกับหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแฟนซีเลยค่ะเพื่อนๆ ของกินในงานก็ราคาไม่แพงนะคะ อย่างน้ำอัดลมโบราณก็แก้วละ 25 บาทเอง มีให้เราเลือกหลากหลายรสชาติมากเลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อย่าลืมไปแวะอุดหนุนกันได้นะ เราก็อุดหนุนมาเรียบร้อยแล้วนะ หากินยากมากเลยนะคะ สายกินห้ามพลาดเพราะที่นี่เราจะมีร้านเด็ดร้านอร่อยนะคะ จากร้านชื่อดังของร้านดังจาก TikTok มาอยู่ในงานกันเลยนะคะ คล้ายๆกันกับงานสีสันปากน้ำเลยนะคะเพื่อนๆ ใครมีเวลาว่างก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวกันได้นะ ไม่เพียงแค่อาหารนะคะ แต่ว่าภายในงานก็ยังมีทั้งกิจกรรมบนเวทีก็มีตลอดทั้งคืน รวมทั้งมีทั้งการแสดงพื้นบ้านการแสดงดนตรีสดโชว์จากศิลปินชื่อดังที่ทำให้บรรยากาศคึกคักไม่มีเบื่อเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งเครื่องเล่นนะคะ ให้เด็กๆได้เล่นสนุกสนานกันด้วยนะคะ ส่วนผู้ใหญ่อย่างเราก็เดินช้อปปิ้งเดินเที่ยวกัน สายกินสายช้อปปิ้งไม่ควรพลาดยิ่งเดินเข้าไปข้างในลึกๆนะคะ จะเจอพวกร้านขายของ gift shop เสื้อผ้าแฟชั่นเยอะแยะ หรือว่าจะเป็นของแต่งบ้านก็มีนะคะเพื่อนๆ เราสามารถมาเที่ยวกันได้เลยนะ ไม่ว่าจะมาเป็นทั้งครอบครัวคู่รักกลุ่มเพื่อนก็สนุกหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เดินเล่นกันถ่ายรูปเช็คอินกันเพลินๆนะคะ นี่ของกินร้านนี้นะคะ มีอร่อยมากเลยนะ ขนมต้มเจ้าดังให้มะพร้าวมาเยอะมากเลยนะ ไม่หวานมากที่สำคัญมะพร้าวอ่อน แป้งนุ่มกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ กล่องละ 60 บาทนะคะ กล่องเล็กนะคะ เราก็ได้มา 1 กล่องจัดไปเลยนะคะเพื่อนๆมาแล้วไม่ควรพลาดอีกนะ แล้วก็ขนมปังไส้ทะลักนะคะ หรือจะเป็นผัดหมี่ของกินเล่นงานวัดต่างๆนะคะ ร้านนี้ก็ไม่ควรพลาดนะ ที่สำคัญร้านแมลงทอดก็ราคาถูกมาก 20 บาทเองนะคะเพื่อนๆ หรือจะเป็นไข่ปลาหมึกย่าง 10 บาทเอง ขนมโบราณก็มีนะคะเพื่อนๆ ลองเดินเข้ามาเดินเข้ามาเรื่อยๆนะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ หรือจะเป็นปลาหมึกย่างก็เริ่มต้นที่ไม้ละ 10 บาท 20 บาทเองค่ะเพื่อนๆ เชิญเข้ามาด้านในเดินตรงมาฝั่งแม่น้ำนะ ข้าวเกรียบเฮเดก็มาหรือจะเป็นร้านปลาหมึก ด้านในสุดก็จะมีชิงช้าสวรรค์อีกที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเขาจะมี2จุดนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ริมแม่น้ำเลยนะปลาหมึกสดย่างร้านนี้ก็อีกหนึ่งร้านนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับงานเทศกาลดนตรีปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 18-27 กรกฎาคม 2568 เพื่อนๆท่านไหนมีเวลาว่างก็อย่าลืมนะคะใครดูคลิปนี้แล้วก็ยังสามารถมาทันเวลานะคะเพื่อนๆยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ